ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปสู่เมียงอุบล อันนี้แค่นี้ อันนี้มีเป มีเสื้อผ้า อันนี้น้ำ แล้วในนี้มีอะไรถุงมือ พัดลม เก้าอี้ ชิวๆวันนี้ไปกลับ มาถึงแล้วเมนูหลักก็คือมาม่า
อืม
เมนูหลักก็คือมาม่า อยู่บ้านนอกคอกนาต้องกินแต่มาม่านี่แหละ
ยังงงว่ามันมีเมนได้ไงยังไม่ถึงดิวกิน ยังไม่ครบ
หมาตัวไหนมีเมน
ไอ้แล้วไอ้ที่มีเมนคือตัวเล็กสุดในบ้าน แล้วนางแรดมาก
อืม
จนสงสารมันเลือดไหลเลยอ่ะ
ก็มันน้อยเดียว
ผสมพันธุ์อ่ะ
โอ
ไม่รู้ว่ามันลูกออกมา
้ ก็ไม่ฉีดยาเหรอ
ไม่ฉีด
ให้กิน
คือฉีดยาน่ะฉีดได้แต่เขาไม่ให้ฉีดซ้ำไงมันอันตรายก็เลยให้กินยาคุมแทน
ทำไมฉีดติดต่อกัน
ไม่สิคุ้มได้บ่ล่ะ
ก็คุมมาเป็นปี2 ปีแล้ว มันไม่มีลูกเป็นปี2 ปีแล้วนะเนี่ยอยู่ๆมันพลาดได้ไงไม่รู้
อ๋อนี่คือมันท้องแล้ว
ยังมาติดไอ้นี่ไงติดสัตว์ไง
ยังเพิ่งผสมพันธุ์กัน
ปกติมันไม่ติดสัตว์เลยไงกินยาคุมอ่ะ นี่มันติดสัตว์
อ้าวปะไอ้ ตะไคร้กอนั้นมันโค่นดิ
นะ
ดินทลายเหรอ นั่นน่ะ
ก็ที่ผมแต่งดินอย่างนั้นแหละ พัง
เมื่อคืนฝนตกโอ้โหเสียงใหญ่ดังมาก แต่จริงๆมันไม่ใช่อ่ะมันค้างอยู่ใบไม้แล้วจากใบไม้มันร่วงลงมา
ฟังเสียงสังกะสี
มันดัง แกไปกวาดใบไม้ไว้แกจะเอามาถม
เดี๋ยวย่าแวะไปที่บ้านหน่อยเดี๋ยวไม่ต้องแวะหรอกเดี๋ยวเอาไปอันเดิมลองเอาไปชาร์จดูดิ ที่ชาร์จแบบแท่นน่ะของผมเต็มเลย อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องอยู่ในรถอย่าลืมเตือนนะ
อ๋อ ไอ้นั่นมันช็อตอ่ะ
อะไรอะ
ไอ้สายแบตเอ้ย
อะแดปเตอร์
ไอ้แบตตัวนั้นมันใช้ไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ แล้วมันเลยประกันแล้ว6 เดือนเนี่ยประกันแบต มันช็อตยังไง
นี่น้องแกะดูข้างในให้มัน
อ๋อให้เดี๋ยวส่งซ่อม
ได้เหรอ
ไอ้ว่าส่งซ่อมซื้อใหม่คุ้มกว่า
อืม
5M อ๋อแกะดูแล้วเหรอ
เพราะว่าชาร์จแล้วมันไม่เกิดไฟไงน้อง
ไอ้ไฟฉายนะ
พัดลม
จริงๆจริงๆถ้าแผ่นมันไม่ช็อตนะ เราส่งไปก็ซ่อมแป๊บเดียวเอง
ไม่มีใครกล้ามาหรอกผีดุ
ที่ไหน
ที่นี่
ดูอยู่ว่าผมมานอนที่ตังบ่ดูบ่มีหยัง
แสดงว่าจิตเธอไม่สัมผัส
ผมละไม่กลัวในเรื่องพวกนี้
ที่แล้ว
ต้องไปดึงไม้ไผ่
ชาวบ้านแถวนี้กลัว
บ่
คนเฒ่าคนแก่เขาจะกลัว
อืม
อาฉันนี่แหละกลัว
<laughs>
บรรดาอาทั้งหลายไม่มีใครกล้ามาถ้ากลางคืน แกก็จะถามอยู่ได้ยังไง เอ้า อยู่ไม่ได้ยังไงล่ะ ก็ซื้อแล้วเนาะ
ไม่พอเรามาทำเป็นสวนกลายเป็นไม่น่ากลัวเมื่อก่อนเป็นป่าหมดเลยนะ แล้วข้างล่างจะเป็นสระ
ดม อืม อืม
อันนั้น แจ็คแดเนียลบอกหรืออะไร
แจ็คแดเนียลเปรี้ยวๆหน่อย
ก็เมาอะ
อืม
แจ็คแดเนียล
นี่
อ่ะ
แจ็คแดเนียล
เมื่อกี้พี่ปั่น
กินแล้วเมาฮะ
ดูแล้วมันน่าจะเปรี้ยวนะ
เป็นอ่อนค่ะ
เออมันบดดีจริงๆเลย
กี่บาทล่ะ
สมมันแพง <laughs> สมมันแพง
<laughs> สมราคาวะ
สมราคามัน วางทั่วทีบบ่ได้เลยล้มลงระเบงอีกละ โดนหายอีกละ
อันนี้เราแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่ง วิศวกะ
เออไม่ต้องอันนั้นหรอก ขนาดร้านดังๆในกรุงเทพเขายังใช้มือเขายังกากเรา
อันนี้คือน้ำประมาณ 90 องศาเหลือ 85 แล้ว
เฮ้ยมดเข้าไปได้ไง
เอาพี่ปูจะน้ำที่อะไร
น้ำสอง
น้ำสอง
ไม่เอาน้ำนี่แหละ แต่เพียงแต่ว่า
อ่า
ใช่
ค่อยเพิ่มเอาเพิ่ม
ใช่
เพิ่มน้ำเอา
น้ำ จะกินแจ็คแดเนียลหรือจะกินอะไร
อะไรก็ได้
เอาอันนี้มาถึงเพิ่มน้ำให้ เอานี่พี่ปูต้องกินแล้ว อเมริกาโน่ไปดูน อ่ะปา
ขอบคุณครับ
เข้มข้นใช่ไหมของพี่เนี่ย
โอ้โอ้ นี่เราจะไป
ผมจะทำอยู่นะเตรียมไม้ไผ่
ปลูกต้นกล้วย
จะทำขั้นบันไดฝนมันมาแล้วก่อน นี่ไงตั้งที่ถมใหม่อ่ะ
อืมใช่พี่
โอ้โอ้
ดูมันสูงขึ้นเนาะเดี๋ยวผมจะปรับค่อยๆปรับไปเรื่อยๆแล้วก็
โอ้โหมดกัด
เอา
<laughs> มันมึนเนี่ยมดน่ะ
มันไวอยู่ได้หมด
ปลูกตรงไหนเหรอนู่นน่ะ
นี่ตามก่อนจอบ
เอานี่ไปบ่
ซุกรถมา
อันนี้เดี๋ยวเอาจอบตามไว้นั่นน่ะเดินไปเดี๋ยวมัน
โอ้โห
ระบบไม่กี่วันนะ
ไม่ขุดใช่ไหมนี่พี่
เสร็จแล้วผมทำไม่เสร็จหมดแล้วปรุงดินไว้แล้ว
โอ้เอาตั้งเฉย
แล้วก็กบแค่นั้นแหละ
ให้มันพูนๆเหรอ
นะ ระวังมดนะ ปูนครับเดี๋ยวผมจะต้องขุดดินเป็นร่องแล้วก็ยกดินขึ้นมาใส่มัน จอบไหม
ฮะ
จอบ
ไอ้จอบจะมีแรงเหรอ
ไม่ถูกไม่ใช่ มดระวังมดนะ
คือต้นละนี่คนสวน อันนี้ต้นนี้ชื่อต้นยาย่า
อันนี้กล้วยหอม
อ๋อ
ไอ้นุ่นที่ตั้มปลูกเมื่อกี้นางยาไอ้นุ่นน้ำว้าสองต้น
ไอ้นี้จะมันจะเป็นกล้วยหอมอย่างชื่อมันไหม
ไอ้นี่กล้วยนางยานี่อันนี้ก็นางยาเนี่ย
อันนี้ต้องรอดู
นางยาเนี่ยไอ้ยาย่าต้องนางยาเนี่ย นะ ยาย่ามันต้องปลูกนางยานะผมตั้ม
อืม
สมชื่อ
เดี๋ยวหนูจะไป
เนี่ยนางยาเอามาจากสงขลาเลยนะเนี่ย นี่สงขลาเลยระวังมดด้วย มันหลายช่วงนี้
ไปขุด
ปกติผมใส่บูท
อย่าไปขุดต้นนั้น
นั่นนางยา แต่ผมจะมาแต่งมันให้มันเสมอปาก
ตั้งให้มันตรงน้อย
อะไร
กล้วย
ตรงแล้ว
บ่
โอ้ย
โอ้แมงเยอะเว้ย
แมงหวีจะเยอะมากตรงนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรผมก็ยังสงสัยอยู่ ไอ้นี่ มา